เครื่องบินที่สว่างแดนดิน ตอนนี้กำลังจะพาขี่รถเที่ยวชม
คือว่ามีราคา
เอาอันนี้ราคาบอก
เฮีย
เออ แล้วแต่แต่ว่าต้องขับเอง เอา ตัวนี้เขาขับไป ขับเองหมด
ขับเองหมด เอาตัวมีหลังคาไหม
เอามาก่อนรอมาแป๊บนึง
นั่นเด็กกำลังออกนั่นรถ
เอาไหมล่ะ
ไปไปไป
เอาเอาเอาต้องขับเองนะ
อ่า
หนูหนูเป็นคนขับเอง
โอเค
เอานึกว่าเขาขับให้บ่แม่นติ
บอแต่มีแต่มีคนขับให้ไปนั่งรถไฟล่างด้วยค่ะระหว่าง
ไปไป
แต่อยากให้มีคนขับนะไปนั่งรถไฟล่าง
วันนี้เราจะเอาขึ้น
เราจองคันนี้ได้ไหม
อ่ะตอนนี้ว่างอยู่ครับ สี่ร้อย บาทผมขับได้ ยี่สิบ นาทีชำระตรงโต๊ะเลยครับ
โอเค เราจอง
ครับผม
ขึ้นก่อน
ขับได้ยี่สิบนาทีแล้วเราไปตรงไหนบ้าง
อ๋อ ขับลงสวนด้านล่างครับผม
เอาคน
ตรงไหนอ่ะ
มันนี่มีเส้นทางให้ครับผม
อ๋อ ก็คือดูตามลูกศรไปเลย
ครับผม
แสดงว่าอีกคนหนึ่งจะได้นั่งท้ายได้นี่มันบอก
บ่นั่งท้ายเด้อทางนี้ให้ยายหนุ่ยนั่ง
ชำระได้เลยครับผม
ชำระขึ้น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 
ทำไมไม่มีคนขับให้นั่ง
ไม่มีครับ
<laughs>
อ้าวก็แพงแท้สลาย
ทำไมไม่เอาถึงขับเองจอดได้เลยนะครับลูกค้าจอดด้านหน้าได้เลยครับผม
รอบม่วงต่อนะคะ
ตอนนี้กำลังจะ นั่งรถชมวิว ชมสวนชมสวนครับ เอาทำไมไม่ไปนั่งข้างคนขับ พี่โบ๊ทเป็นคนขับ
อ๋อ มี
อย่าลืมรัดเข็มขัด
ใช่ครับ เองเป็นหยังก็แพงค่ะ
จังหวะ
รอบม่วงมีคิวอยู่นะคะ
สี่ร้อยน่าจะมีคนขับ
รอบม่วงจะเป็นของอีกท่านหนึ่งค่ะ
โอ้โห
เอาไป
ไหนบอกว่า
ว่าเป็นร้านเคยได้เจ้า ตอนนี้ร้านตาวอยู่เลย
โอ้ย
คนจอง
ไปที่เจ้าสิลงได้บ้านเขาก็จะลง
โอ้ย มีคนจองรถแล้ว ไปเลือกรถกัน ที่สว่างแดนดินนะคะ ทุกคนเชิญมาเที่ยวได้ คาเฟ่เครื่องบิน
ไดโนเสาร์ตัวละห้าสิบบาทนะคะรอบเครื่องบินได้สองรอบค่ะ
มีร้านอาหาร
สามล้อ เอ ที วี คันละหนึ่งร้อยนะคะ
มันไม่มีหลังคา มันมีคันเดียวเหรอ เอา <laughs> ไม่มีหลังคาไปหรือเปล่า
ใจจะตายใช่ไหม
เหลือคันว่ามีหลังคา
รอข้าวม่วงก็ได้ครับผม
ยี่สิบนาทีมันนานเกิน
ไม่ทีมเดียวกันรอ แต่ว่านั่งได้ไหม
<laughs>
ได้ถ่ายรูปได้
นั่งถ่ายรูป ถ่ายให้แน่
ได้ครับ
ตัวกล้อง มันคือบ่เห็นน่ะ
คันนี้เลยครับ มาคันนี้เลยครับ
มาล่ะถ่ายคุณยายหน่อยตัวลูกกล้องถ่ายเลย
เลยนะครับหนึ่งสองสาม
เอามาฝั่งนี้ด้วย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มีบริการถ่ายรูปด้วยทุกคน เอามาฝั่งนี้ด้วยครับ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
นี่ครับผม ให้ลูกค้าไหมครับ
รอรถตอนนี้รอรถอยู่ ยังไม่มีรถไป สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ได้หนุ่ยถ่ายมาแน่ฟังสิ
ไล่สด YouTube อยู่
ไปไหมไม่มีหลังคา
ก็ถามคนแก่ คนหนุ่มไปได้ แต่คนแก่ไม่รู้
รถไฟรางบัตรคิวที่สิบเจ็ดกับสิบแปดค่ะขึ้นขบวนแรกค่ะรถไฟรางบัตรคิวที่สิบเจ็ดสิบแปดค่ะขึ้นขบวนเลยค่ะ
น่าจะได้รถและสาวๆเดินจะได้รถแหละ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ตั๋วเข้าชมสองร้อยสามารถแลกเครื่องดื่มได้ มีคูปองแลกเครื่องดื่ม
รถไฟรางบัตรคิวที่สิบเจ็ดกับสิบแปดนะคะ
เดินมากันแหละ เอาคันสวยๆหน่อย คันนี้คันนี้
แล้วก็ถ่ายรูปให้เราด้วยนะ
<laughs>
เอากล้องให้เพื่อนถ่าย
เอาเราได้นั่งสุดท้ายอีกแล้ว
โอ้ย
รถไฟรางบัตรคิวที่สิบเจ็ดกับสิบแปดค่ะขึ้นขบวนแรกนะคะ
โอ้ย ร้อนตูด <laughs> เราจะไปชมสวนกัน
รถยนต์ครับขวาคันเร่งซ้ายเบรก
ถอยหลังแล้ว โอ้ย ลูกค้าร้อนดาก
ได้หนุ่ยแล้วเขาเหยียบเด็กคนตกรถเด้ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ได้เลย ถ่ายรูปให้หน่อยจ้ะ
บัตรคิวที่สิบเจ็ดกับสิบแปดนะคะบัตรคิวละหนึ่งตู้ขึ้นได้เลยค่ะ ท่านใดไปเพิ่มไหมคะ ว่างอีกหนึ่งตู้สี่ที่นั่งนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะรถไฟรางว่างอีกหนึ่งตู้สี่ที่นั่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ตอนนี้กำลังจะพาชม ตอนนี้กำลังพาชมสวน
โอ้โหก็ปี โอ้โหปี
เราคนอย่างมาหน่อยก็คือมันเป็นบอลแย่งกัน
อืม
เลี้ยวขวาลงชมทุ่ง
เลี้ยวขวาขับ ลง
ผู้ทั้งหลังพอได้ส้มตุ้งแล้วเราจะถือโทรศัพท์
ผู้พวกจนเนาะคุณ ยัง
ว่างยุ่มต้องมายามเช้ายามแมลงว่ะ
เช้าก็เปิดเช้าหมู เช้าเท่าไหร่คุณพ่อไม่เช้าแล้ว
ที่ที่เหลือมาต้นถึงงานเด็กนี่
แม่นด่ะ
หนาวหน่อยพอดีโอ้หนาวหนาวพอดี
ทนเอาทนเอา <laughs> ทนเอาสาวๆทนเอา
นี่ประเด็น งอใหม่
ตอนนี้กำลังพาชมสวน
นี่ก็เป็นนี้ด้วย
ไม่หมดก็บอก เออเออนี่ มีตอนนี้ผมไป
ครับอันย่างเอาก็หอด ครับนะ
มาเสียเงินมาสี่ร้อย
เออ
ย่างได้เยอะจ้ะ
กินก็ไม่ได้กิน
ตัวย่างได้เยอะจ้ะ
อย่า
ยังได้คนนี้
อย่าไปเร็วเลยแม่นบ่พอยี่สิบนาทีเลย
พอเลย หาที่ไปหมองอื่นบ่ได้หรอก
นี่เด้มันหลายรอบอยู่เด้ล่ะ
ไม่ได้เขาบอก
มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่เด้ล่ะ
ทางในกัน
วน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 มันเป็นวันเวครับได้รอบเดียวถ้าเกิดมีคนที่มีคนที่มาที่หลังเราเนี่ยเขาคงแบบว่าโอ้อยากแซง ยังไงเขาก็จอดทีนี้คุณจะถ่ายรูปตรงไหนก็ถ่าย ในยี่สิบ
เด้มันหลาย
นี่เขา
มันหลายหม่องเลี้ยวอยู่เด้บุ
ไอ้อันนี้ทางเดิน
เล่นรถสีม่วงเขาลงจอดแล้ว
ก็คือ
ที่จริง
เลย
ที่จริงข้างหลังน่ะเขาย่างมาจากนั้นแป๊บเดียว
เออ
ใช่ก็เราลงตรงนั้นไง
อืม
ตรงที่เราโค้งเมื่อกี้
เอาเฮาจอดแล้วก็ถ่ายรูปจั่งไปก็ได้บ่แม่นบ่ได้
ใช่ก็มีภายในยี่สิบนาที
เออ นั่นแหละ เราก็จอดพัก ค่อยไปต่อ
ขากลับเข้าไปทางนี้เหยียบ นี่ไงนี่ไงเขาบอกว่าถ้าอยากมีคนขับให้นั่งทางตัว
เขามีราง เออ
ก็ยังบอกว่าก็ยังบอกว่าให้นั่งรถไฟ
อ๋อนั่งรถไฟ
อย่าพูดตอนถามว่าตัดสินใจเลยเห็นบอลตัดสินใจ
ไปแล้วไปแล้วลงแล้วนั่น
ตัดสินใจพูดนั้น
คอยเด้เขา เขาจอดมันถ้าลูกอันนี้ถ่ายรูป
เออจอด
จอดถึงที่บ้าน
นี่มาถือใจรถแถวนั้นดอก
อ่า
เอารถน้ำนี่
เอาบ่ปิดสวิตช์ต่อ ไหนบ้าง
<coughs>
แต่บ่ปิดก็ไหล
ก็นี่ไง
จอดจอดจอดถ่ายรูปก่อน
แล้วก็เอาบุกมาขึ้นนี่ไง เออ
มีหลายอันไปเลย
เดี๋ยวเขากลุ่มแท้เพิ่น
สันหุ่นจนอ๋อแต่อันนั้นอันนั้นน่ะรอบเฉยๆไม่ได้ลงถ่ายรูป
ใช่
เอาถ่ายจุดใดบ้าน
ไปไปใจยังไง มีอย่าง ก็อย่างกาใหญ่ หลายมันก็มี
พาชมวิว พาชมวิว
ย้อนแสง
หน้าตาเถาคุณก็เห็นเลย
น้องก็หมุนน้ำเลย
แสงเอา ย้อนแสง เออเปิดหมวกนะจ๊ะใครที่ใส่หมวกอ่ะหน้ามืดนะจ๊ะ หนึ่งสองสาม ดูนะจ๊ะหนึ่งสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง
นี่นี่กับพวกยกขึ้นสูง่กัน
หนึ งสอง ถ้าถ่ายอย่างนี้นี่เธอเธอมันจะ
ได้แต่ก้อนหิน
มันจะหนึ่งสอง โอเคไปดิ ไปมุมอื่นดินี่ไงมาถ่ายมุมนี้ มือกับเครื่องบินน่ะ เราจะอาบน้ำเลย
พาชมสวนดอกไม้ สวยงามมาก โอ้ยบ่ได้น้ำโมแล้วนี่ เอาเลยเอาเลย พาท่านผู้ชมชมสวนดอกไม้ก่อน ปีมานั่งจักรยานปี มาถ่ายมาถ่ายต้องโค้งโค้งนะ <laughs> ถ่ายแน่ ก็ถ่ายวิดีโอของตัวเองนั่นค่อยส่งให้ ถ่ายถ่ายถ่ายเลยเอาเอาธรรมชาติไงนี่ ถ่ายเลยถ่ายเลย ให้ ไม่เอาข้างหลัง
ย้อนแสงมาก
ให้เห็นไอ้หางเครื่องบินด้วย พอแล้ว ขออนุญาตลงไลน์จ้า